ตะลุยกินใน Los Angeles The Food Event นะคะ งานนี้ก็จะเป็นการรวมร้านอาหารดัง ๆ นะคะ ที่ได้รับรางวัลในพื้นที่ของ Los Angeles หรือว่า LA นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ราคาค่าบัตร 900 นะคะ
อร่อยที่ผายไอ้เหี้ย
เอออย่างเงี้ย
ก่อนตายต้องมาแดกนะอันเนี้ย
หน้าตะลึงอะไร
500เหรียญเลยเหรอ
งานเนี่ยเขาจัดกันแบบอยู่บนภูเขาเธอเริ่มจากวิวก่อน ตาแตกมาก ก็จะเป็นเหมือนงาน food event ที่แบบรวมร้านอาหารที่มันเด็ดเด็ดดัง ๆ ปัง ๆ เดี๋ยวมาดูว่าไอ้คำว่าเด็ดๆปัง ๆ ของฝรั่งอ่ะมันจะแซ่บบ่อสำหรับลิ้นคนไทยแบบนั้นหรือเปล่า ก่อนเข้างานเขาจะมีแก้วให้เราคนละใบนะคะ นี่
Los Angeles Magazine
ซึ่งเขียนว่า Los Angeles Magazine คนมาแบบเยอะมาก แล้วก็ถึงทางเข้างานแล้วค่ะ พอมาถึงก็เจอซุ้มคนไทยเลยค่ะกับร้าน Love to Eat นะคะ
Love to Eat Thai Bistro
ปังมาก อาหารไทยก็ยังเป็นที่นิยมนะฝรั่งต่อคิวแบบแน่นมากถ้าเหมือนจะเป็นลาบหมูกับยำวุ้นเส้นเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไง ที่เขาให้แก้วเข้ามานะคะเพราะเหมือนในงานเนี่ยจะเครื่องดื่มไม่อั้นแล้วอาหารในงานก็จะแบบไม่อั้นด้วย อยากกินอะไรก็กินลูกโย เต็มที่
ไม่ใช่ของฝาก ก็เป็นของฝากที่ระลึก
เอากลับบ้านได้ด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม
โอ่้ยสวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ปลานะคะเจ้าของร้าน Love to Eat ค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้าน Love to Eat ค่ะ มันเป็น
แม่ถามหน่อยงานนี้เขาจะเชิญร้านไหนยังไงมามั่งคะ
เขาก็จะเชิญร้านที่มีชื่อเสียง แล้วร้านเราอย่างเงี้ยก็มีชื่อเสียงได้มิชลิน ติดกันมา4 ปีแล้ว
ว้าว
ตาแตกมาก คือการจะได้มิชลินเนี่ยก็ว่ายากแล้ว แล้วมิชลินของอเมริกาเนี่ยคือโหดมาก
ไม่ได้ว่าแบบใครๆได้ง่าย ๆนะคะ แล้วเขาก็คัดเลือกให้ร้านที่อร่อยค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่มาเลยก็ Love to Eat
แล้วร้านนี้คือคัดแม่ครัวป่ะคะทำไมสวยกันหมดเลยอ่ะ
สวยหมดเลย
วันนี้ร้านปิ่นโตได้แบบว่า
มาเอสด้วย
แวะมาเยี่ยมเรา แล้วแต่เราก็เลยขออนุญาตว่ามาช่วยงานหน่อย
อ่า
มีแต่คนสวยๆเลิศๆนะคะ
นะฮะ
ขอบคุณค่ะแม่
LA ก็ต้องมา Love to Eat แต่ว่าถ้าไปนิวยอร์กก็ต้องปิ่นโต
วันนี้นะคะเราได้นำยำวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ยำวุ้นเส้นของเราไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่าลูกค้า
บางคนเป็นวีแกนเป็นอะไร
ฝรั่งส่วนใหญ่เป็นวีแกนเขาจะไม่ทานเนื้อสัตว์ แล้วก็จะมีลาบไก่ค่ะ
ค่ะ
ให้ชื่อปังๆหน่อยลาบจะได้ลาบ
อ่า
ขอบคุณนะคะที่แวะมาแต่ว่าอยากให้ชิมด้วยนะว่าล
ขอบคุณค่ะแม่
Love to Eat อร่อยมาก location อยู่ที่ Sunset ใครมา LA เรียนเชิญนะคะ ร้าน Love to Eat อยู่ที่ Sunset ตัดกับตุรกีใครไปแถวเบเวอรี่ร้านโนรีไทย on Beverly นะคะ ขอเชิญด้วยค่ะ
เลิศ ค่ะ
เลิศ
ขอบคุณค่ะพี่ปา
ขอบคุณนะคะพี่ปา
มาลองชิมกันดีกว่า
โอเค
ยำวุ้นเส้นที่ได้มิชลินของในอเมริกามันจะเป็นยังไงเนาะ
นี่แล้วเชฟเขามายืนรอดูเลยรอดูว่าจะพูดว่าอะไร
ไม่แล้วเขาเป็นห่วงไง
รอดูเลยว่าจะพูดว่าอะไร
อันนี้แบบไม่ใส่เนื้อสัตว์แซ่บ
แซ่บ แม่มะนาวรสมาก ลองข้าวเหนียวเนี่ยแล้วข้าวเหนียวมาอย่างเงี้ยเปิดด้วยอาหารไทยก่อนแต่ว่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแค่อาหารไทยมันมีทั้งอาหารฝรั่งมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะพาไปตะลุยแต่เราเปิดลิ้นด้วยนี้ก่อน ว้าย อาหารกินถึงบ้านเลย เนาะฝรั่งเขาจะกินข้าวเหนียวมาไว้อยากรู้
เขารู้จัก sticky rice ไง
อร่อยทุกคนรุมกิน ลูกวิลองชิมมา เอาจริงไหมเพราะที่ไทยเสิร์ฟมาแค่นี้ฉันงอนนะเสิร์ฟลาบแค่นี้
โอ้ไม่อิ่มเหรอคะ
โอมากาเสะเกินว้ายมาแล้วเพิ่มเติมอันนี้
แซนด์วิช
จะมีเนื้อเอาเลยค่ะพี่ไม่ทานเนื้อโอ้ยคือเราก็จะทำเป็น portion เหมือนแบบสำหรับแบบชิมเนาะแบ่บยิง
ใช
teaser อะ
แต่ก็อิ่มนะเนี่ย
ป่ะ เป็นไง
อร่อย
อร่อยเลยปะ
อุ้ยเนื้อหอมมาก อร่อยมาก
เป็นไงคะลูกโย
ใส่กินเนื้อต้องชอบค่ะ
มันต่างจากแฮมเบอร์เกอร์เนื้อบ้านเรายังไง
ต่างยังไงคะพี่พี
ขนมปังเขาถึงจริงไหมแบบเขารวมร้านเลิศจริงไหม
เขาคัดวัตถุดิบมาแล้วเนื้อเป็นเนื้อที่ดีที่สุดขนมปังก็เป็นขนมปังที่ดีที่สุดพอของที่ดีที่สุดมารวมกันอ่ะ มาโคตรดีไง
อ่า
แต่ตอนนี้มีอย่างหนึ่งที่ไม่ดี แดดร้อน
แล้ว food event นี้นะคะก็คือค่าเข้าบัตรในงานเนี้ย900เหรียญเธอก็คือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณแบบ30,000กว่าบาทซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงไปป่าวะแต่แบบพอมานั่งนึกว่าเราก็จะได้ลองกินอาหารแบบร้านดังๆของใน LA เนี่ยแต่ละร้านที่มารวมกันอ่ะเพราะปกติถ้าเราอยากกินร้านนั้นร้านนี้มันก็ไปแต่ละที่แต่งานเนี้ยก็จะแบบรวมไว้ละนางก็รู้สึกว่า900เหรียญน่าจะคุ้ม This is beef or pork? อ๋อ mushroom โอเค ว้าว น่ากินมาก นี่ Wolf's Glen นะคะ ก็เสิร์ฟเป็นเหมือนเห็ดทอดมาดูกัน
อุ๊ย
จะเป็นยังไง ตุ้มแตกเหรอคะคุณแม่
อร่อยอ่ะข้างในเป็นริซอตโต้
ว้ายฉันชอบมาก ฉันลองกินดีกว่า เฮ้ย
อร่อย
อันนี้กินได้10ลูกเลย
อุ๊ย
เนื้ออร่อยมาก
มันมีอีกหลายร้าน
เป็นไงลูกโย
อร่อยคุณแม่
ริซอตโต้มันคือข้าวแบบ
ข้าวผัดอเมริกัน
ข้าวผัดเปียกๆอ่ะนะชอบมากเนี่ย แล้วมันแบบร้อนๆเลยอ่ะแต่ละร้านก็จะเมนูดังๆของเขามาเสิร์ฟกันนะคะ แต่ว่าเขาทำถูกแล้วที่แบบเสิร์ฟคำละนิดเพราะว่าเราจะได้กินหลายๆร้าน เวลานี้ได้มิชลินเธอ Let's have a private dinner เชฟมิชลินไกด์นี่ โอ้ยแล้วเชฟอยู่ตรงนี้เลย
เลิศ Hi
Those are gnocchi, butternut squash gnocchi.
อ๋อโอเค
Yes. Toasted walnuts and for sure crisp.
Oh,
อือฮึ
so good.
And sesame seeds cookies.
อ่ะ Eat with it.
Sure.
โอเค จะลองดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเอาจริงไม่แน่ใจเลยว่าเป็นอาหารเชื้อชาติไหน
มันมัน เค็มเค็ม
เนื้อมันเหมือนคุกกี้คุกกี้เวลากินเล่นไหมคุกกี้กล่องแดงทหารอะแบบนั้นอะแต่เอามากินกับของคาวแล้วเขาไม่มีช้อนส้อมให้หรอแล้วเขาไม่มีช้อนส้อมให้หรอ
บิสกิต เขาบอกว่า <laughs> จริงๆเขามี
ว้าว แล้วหมอเขาได้หมอเขาแปลภาษาไทยหรอ
ไม่เขาเห็นเราเอามือหยิบแล้วเขาก็เลยเดินเขาเลยหันไปหยิบคนไทยเป็นคนง่ายๆ
ฝรั่งอาจจะคิดว่าอะไรวะคนไทยเขาใช้มือกินข้าวกันเนาะซึ่งวันนี้เขาเห็นกับตาละเรื่องจริง
ว่าใช้จริงๆมาสเตอร์เชฟคนถัดไปจะมา
อ่ะพี่วีลองมั่ง เออเผื่อเราได้ไอเดียเอาไปแบบแข่ง MasterChef
ใช่จะบอกว่าหนูมาที่เนี่ยหนูมาเห็นไอเดียเยอะละ มันเหมือนอะไรรู้ปะ มันไม่ใช่ main course อะมันเป็น appetizer อะ
อืม
มันแบบกินกินลองลองให้มันแบบเปิดลิ้น อร่อยนะ
อร่อย Hello.
Gotta get a meatball.
Oh, it's beef or
Beef, veal, and pork.
Oh, okay, thank you.
อ๋อ
Lavo นะคะ จากร้าน Lavo ค่ะ อันนี้เขาทำแบบร้อนๆแบบร้อนมากเลยทุกคนนี่ อ่ะ
แล้วร้อนเลยแล้วร้อนเลย
beef ค่ะลูกวิ
อ๋อถ้า beef หนูกินเอง
meatball ก็คือลูกชิ้นแหละ ลูกชิ้นของฝรั่ง
ใช่ คือลูกชิ้นแต่ว่าข้างในมันจะเป็นชีส
ลูกชิ้นในพวกฝรั่ง
มีเปล่า
อ้าว อีเจ๊การทำคลิปรีวิวอาหารนะมันต้องชัด เพราะว่าเราพูดแค่ว่าอะไรปะ
อร่อย
อร่อย คนดูจะคิดว่าอะไรวะ ไม่อร่อย
เอางี้ ถ้ามองให้เห็นภาพแบบคนไทยเข้าใจนะมันคือลูกชิ้นหมูปั้น ที่ข้างในเป็นชีสกินคู่กับขนมปังบาเก็ตใช่ไหม
เออ หมูก้อน
แข็งแข็งแล้วก็ใส่กับซอสไอซอสเนี่ยมันคือซอสมะเขือเทศที่เป็นแบบเหมือน
มะเขือเทศ
ketchup แล้วก็ไปใส่แบบออริกาโน่อ่ะ
เออ แต่ถ้าหล่อนพูดแค่ว่า อร่อย คนดูจะบอกว่าไม่อร่อย แต่ต้องเข้าใจว่า reaction แต่ละคนไม่เท่ากันนะทุกคนเอาจริงๆแบบ บางคนก็อร่อยได้แค่ที่แบบ อร่อย
อร่อยอร่อยจริงๆแต่อร่อย
เออ อาจจะไม่ชัด ก็ยังไม่ชัด
อร่อยที่ผายอีเหี้ย
เอออย่างเงี้ย
ก่อนตายต้องมาแดกนะอันเนี้ย
เออ อย่างเงี้ยคนเชื่อ ร้านต่อมาค่ะ นี่ จาก Beverly Hills นะคะ ว้าย น่ากินมาก Grilled Chicken นี่ อันนี้เป็นไก่นะ กินได้
สเต็กไก่
ขอรับมาหนึ่งเลยค่ะ แบบนี้
อย่าทำหน้าอย่างนั้น คนดูมันดูออก คนดูดูออกนะคะ
มันก็ต้องมีร้านที่ถูกปากเราบ้างแล้วก็ ไม่ได้ถูกปากเราบ้าง
ไม่อาจจะไม่แบบถูกปากเราแต่ว่า
ไม่ได้บอกไม่อร่อยแค่ไม่ถูกปากเรา
อาจจะไม่ใช่ taste เรา
นะพี่วิลองอาจจะถูกปากพี่วิ
โหหนูเป็นเกาว่ะแต่ถ้าไก่ฉันกินได้อยู่แล้ว
ชอบกินไก่อ่ะ
เข้าใจแล้วคือตัวไก่มันไม่มีรสชาติ
แกเข้าใจฉันยังเป็นสไตล์ clean สไตล์แบบคนเล่นกล้ามซอสข้างล่างนี้
แต่ ขอชมอะไรรู้ปะ mashed potato ซอสข้างล่างกับ mashed potato ดี
ละลายละเอียดไปอีกโซะ
ไหนก็เอามาละ เฮ้ยเหมือนชิ้นข้างล่างนุ่มกว่านะ
อ้าว หมดแล้วอ่ะ
ข้างบนมันแห้งแต่ว่าข้างล่างอ่ะกัดไปมันมีน้ำมันทำอยู่
อ้าวแล้วฉันได้กินชิ้นแห้งอ่ะ
ชิ้นล่างอร่อย
The Standard House นะคะมาดูว่าร้านนี้เขาเสิร์ฟอะไรวันนี้
Hello, miss. How are you?
Hello อ่ะ this is pork.
Pork, yes. Pork belly.
Oh โอเค อ๋อเป็นแบบหมูสามชั้นเธอขอถ่ายมุมนี้เพราะว่า ฟ้าสวยมาก
ท้องฟ้ามันสวยอ่ะ
ให้ดูว่าเนี่ย
เหมือน
มันไม่เหมือนท้องฟ้ากรุงเทพ มันไม่เหมือนท้องฟ้าประเทศไทยเชื่อยัง
นี่ pork belly เอาอีกได้ปะ
หมูสามชั้นจุยมาก แล้วไม่มีหนังแข็งๆเหมือนเบคอนไม่เหมือนหมูสามชั้นบ้างเหมือนเบคอนลมควันมา
ควันด้วยเหรอ
แล้วกินกับพวกเนี่ยแตงกวาอะไรข้างบนอร่อยมีลาเต้นะคะฮัลโหล smoke อาปาชีอ่ะลอง
อาปาชี tostada
ถ้าอร่อยเดี๋ยวจะกินบ้าง
จริงๆก็ เหมือนไอ้นี่เหมือนนาโช
ต้องหยิบเลยไหม ต้องเหรอ
อ่ะ
ถ้าวีพูด มันมีความเบาโปร่งแล้วก็ fresh หมายถึงว่า
แล้วก็กรอบแบบกรุบกรับ
รสชาติมัน fresh อะค่ะคือมันมีความแบบไม่เลี่ยนไม่หนัก นี่รส จะบอกว่าดีนะที่ได้มางานนี้มันหลากหลายอะมันได้ลองหลายอย่างหลายประเภทอุ้ย
แล้วเราลองอาหารญี่ปุ่นไหมล่ะ
champion curry ก็คือ
คือกะหรี่แบบแชมเปี้ยนอ่ะ
ผู้ชนะกะหรี่
อืม
ว้าว โหแล้วควันอะ
อุ้ยร้อนๆเลยร้อนๆเลยอ่ะ
แล้วรอเลิกของจริง อันนี้ portion ใหญ่มากดูดิ เวลากินข้าวแกงกะหรี่ทุกคนเริ่มจากอะไรแสดงว่าหล่อนกินจากเนื้อก่อน
หนูเริ่มจากไก่ก่อนอยู่แล้ว
พี่จะชอบกินจากข้าวก่อนแล้วคุณผู้ชมนะคะชอบเริ่มจากอะไรก่อน
อุ้ยดูดิ ร้อนๆเลยอ่ะ
มาอเมริกาไม่ค่อยได้กินข้าวญี่ปุ่นอ่ะ มีเราคิดถึง
อย่ากินนะคะ
ทำไม
ไก่ทอดอ่ะ บอกว่าอย่ากิ
อร่อยมากโย ข้าวแกงกะหรี่อร่อยมาก
เนี่ยเสียงดังเหมือนกันเนาะ
อ้าวฉันเป็นคนจีนลูกโยลอง จบ จบ
จบมาก ร้านไหนอ่ะ
แชมเปญเคอรี่
อร่อยเลย ราคาค่าบัตร900นะคะ
งานเนี้ยเหรอ
ใช่ แต่ว่ากินไม่อั้นอะไรก็ได้ หน้าตะลึงอะไร
900เหรียญเลยเหรอ
แต่มันเป็นระดับมิชลินสตาร์ร้านดังๆ โรงแรม6ดาวมารวมกัน
ไก่ย่างเมื่อกี้ อย่าทำหน้าอย่างนั้นคนดูมันดูออก900เหรียญ
อาจจะมีบางอย่างไม่ตรง
มันคืออะไรรู้ไหมเคยดูคลิปใน TikTok ที่เขาไปตัดต้นกระบองเพชรแล้วกินน้ำในต้นกระบองเพชรปะ
เออ
อันนี้คือน้ำต้นกระบองเพชร
ฮะ Cactus Water จะเป็นยังไงเนาะ เป็นไงลูกโย เมาเลยเหรอ
ก็อร่อยนะแม่หวาน
อ๋อน้ำต้นกระบองเพชรมันหวานจริงๆด้วยเคยแต่ดูในคลิปแล้วเขาบอกว่า มันจะหวานหวานสดชื่นสดชื่นเลย อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
อ้าว อ๋อมันใส่มะนาวลงไปด้วยนี่ไง ginger กับ
ใช่มันใส่มะนาว
lime
หวานหวาน
บ้านเราไม่มีขายนะเนี่ย
ไม่มี
สดชื่นมาก อยากเอากลับไปให้ทุกคนเหมือนกันนะ มันมีอีกรส
อันนี้ watermelon
เมื่อกี้เป็นมะนาว ลูกโย อันนี้อีกรสหนึ่ง
รสแตงโม
ลอง คือนะตื่นเต้นไอ้น้ำตะบองเพชรมากเลยนะพูดจริงๆ สดชื่นอีกแบบ
จืดนะแม่เนี่ย มีรสแตงโมนิดนึง
เป็นกลิ่นแตงโมเนาะ
ใช่แต่นี้จะชอบที่มันมีมะนาวด้วย
งั้นแสดงว่าเรากินไปเนี่ยมันไม่ได้มีรสชาติของตะบองเพชรเลยนะเพราะที่เราชอบกันมันคือ มะนาวกับแตงโม
ไป
Let me be a woman, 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 woman. I can be a woman.
แล้วลุก แม่ลุกง่ายมากผมอ่ะ
ไปเต้นตรงนั้นไปหน้าบาร์หน้าแลนโชว์ป่ะพี่นัท
Very big.
<laughs> ทุเรศมากไปเลยพูดเขาอย่างนั้นนะ
แม่ชวนเขาเต้นด้วยดิ Dance Together
ผู้ชายชวนแล้ว น้องผู้ชายจะเดินมาด้วยเปล่าผู้ชายบอกว่าไปกินของที่บูธหน่อย เอ้านึกว่าจะได้กิน
Big Noise โอ้ยเป็นเบียร์
ในงานเนี้ยทั้งของคาวของหวานเครื่องดื่มรวมทั้งแอลกอฮอล์และไม่แอลกอฮอล์คือไม่อั้นรวมอยู่ในบัตรแล้ว900เหรียญกินให้คุ้ม
ได้ค่ะ
I love it. ต้องไปทำไฟนะ เร็วร้านนี้ร้านนี้รถลูกนี้รถ
อะไรอะไรอะไรน่ากินมาดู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 
เชฟอีดอก
ว้าย ไฮ
How can I sell La Bong Ham? Oh, okay. What can I have here?
This is the veal with tuna sauce. Tuna sauce is a sauce with tuna,
Ah.
capers, and anchovies. This is called pasta. It's pasta with
Oh.
tomato, olives, basil sauce, and ricotta sauce.
Okay, thank you.
อ่า
เทสมากอะไรอย่างเงี้ยอยากมีผัวเป็นเชฟอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้ติดปากติดอะไรงาเงอติดฟันติด ลิปสติกโอ้เราไม่คุยกับเขา
อ่ะแล้วฉันยิ้มให้เขาอ่ะเนี่ย แล้วยิ้มให้เขาแบบ
อุ้ยท้องฟ้าสวยมาก
ขอบคุณค่ะลูกวี
น้องฟ้า
อ้าว หืม เขาบอกคนตะกาตะกามอ่ะเดี๋ยวก็ไม่คุ้ม900 เหรียญ
คือเขาจะกันว่าอะไรว่าปากก็ยังเคี้ยวอีกมือนึงก็ยังถืออะ
เราก็จะไปเอาเพิ่มอีก
แล้วก็ไปเอาเพิ่มอีกอะ รู้ยังว่าอะไรตอนชูชกตายเป็นยังไง
เอาไปค่ะ
ท้องแตกตาย นิซานิซา Nisamanee นิซา
ร้านนี้ชื่อว่า Evil Twin LA นะคะ ซึ่ง ของที่เสิร์ฟคือเป็นขนมปังเธอ
เหมือนเชฟเขาเป็นแฝดกันปะ
อ๋อเหรอ
ใช่เขาเลยตั้งชื่อว่า Evil Twin
เหมือนเชฟจะเสียวเลยอ่ะ ดูดิ แขนเขินนะเธอ
คือจะบอกว่า เหมือนร้านเนี้ยเขาเสิร์ฟเป็นแบบเป็น carb อีกแล้วเรามันเรากินแป้งไม่ไหวแล้วเรา
วิเชฟหล่อเรากินไหวค่ะ
เชฟหล่อเราก็จะกินไง
จะกินให้หมดเลย Hi.
Hello, hello.
One please.
Oh,
Why is called Evil Twin?
Evil Twin is we're the sister company, the evil sister company of Hotcakes Bakes.
Oh.
So we do natural wines, food, all that stuff.
โอเค
Yeah.
ก็คือเราเข้าใจว่าเชฟก็เป็นแฝดเปล่า
เขาเป็นแฝดกัน
บริษัทเขาทำคู่กันเฉยๆก็เธอก็คิดไปเรื่อย
ภาษาเขาทำคู่กันเป็น Evil Twin ก็หน้าเขาเหมือนกันนะรอคนนั้นหันมาสิ Thank you
ให้ลูกโยลองชิมดีกว่า
อันนี้เป็นอาหารเม็กซิกันเลยโย
ให้โยลองกิน เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพี่เบียร์ยำให้กิน เป็นไง
เอาไหนบอกเราจะไปนั่งกินตรงนู้น
เดี๋ยวมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันอยากลองกิน
แม่ แต่ชอบอีนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผักชีลาว แหม คือเราเป็นคนอีสานเมนูไหนเสิร์ฟผักชีลาวมาโยชอบหมด Hot Cake Bakery
อ๋อ
อ๋อ
apple pie
Apple pie
มาเดี๋ยวพาไปดูว่าบรรยากาศในงานมันเลิศขนาดไหนเขามีจุดให้เราแบบนั่งกินเล่นลูกโยมเร็วถ่ายรูปเช็คอิน
จุดเช็คอินแบบ feel อ่างแก้วเชียงใหม่
แต่ดูวิวค่ะ ตาแตกมาก
อูกูฟอยมาก
นั่งกินข้าว มุมนี้
ไม่แล้วเขามีผ้ามาเราไม่มีผ้า
เปรียบบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ชื่อแวนด้านะคะเป็นเชฟที่ร้านอายาลาอยู่ตรงนี้อะค่ะ
อุ๊ย อ๋อ
มีวันนี้มีขนมมาให้
อุ๊ยมันคืออะไรคะ
เป็น หมูกับกุ้ง toast ค่ะขนมปังหน้าหมูค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีขนมเบื้อง s'more สวัสดีค่ะ
อุ๊ยคุณแม่อ๋อคุณแม่ก็เป็นร้านอาหารไทยอีกหนึ่งร้านที่ได้เข้ามา
สวัสดีค่ะ อยากจะให้ค่ะ เป็นชายเป็นอีกหนึ่งร้านค่ะ
ว้าย ตาแตก
อยากจะเอามา เพราะเราเป็นทีมงานเป็นแฟนคลับทุกคนที่นี่อะค่ะ especially you.
อ๋อ
Yeah.
ขอบคุณมากค่ะ
Thank you นะคะ
ค่ะเดี๋ยวลองชิมเลยค่ะ
ลองชิมแล้วก็เดี๋ยวเอาขนมเบื้องเสร็จเอามาให้ค่ะ Enjoy ไม่รบกวนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you ค่ะ
อุ้ยน่าอะไรใครหล่ออุ้ยหล่อจริง อินเสิร์ตอาหารพร้อมกับผู้ชาย อุ้ยหอมมากหอมแบบไอเนี้ย น้ำออชาดเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ
อาจารย์ อชาติเป็นธนาคาร
อส่วนค่ะ
ออกไปใหญ่แล้วธนาคารอส่วน
โยต้องโยนมุกแล้วเร็ว
ออะไร
ฉันแค่เวลาเพื่อมาพบเธอข้ามเวลาเพื่อมารักกันข้ามคืนวันที่มีแต่ความ
อันนี้มาใหม่อัปเดตก่อน อุ้ยอุ้ยเสียงแบบ เสียงมาละ ไม่ได้ยินนะได้ยินคำแรก
อ้าว หล่อน อันนี้อร่อย
กินแล้วเมื่อกี้แต่เขาให้ชิ้นน้อย
อ้าว
เขาเห็นเป็นนิสา เป็นชิ้นน้อยค่ะ
Beauty Privilege
ไม่เขาเห็นหล่อนให้กินนะเขาเห็นนะไหมเอาให้อ้วนให้ตัวแตกไปเลย
ถ้างาน Beauty Privilege ก็ใช้ไม่ได้
อร่อย อร่อยมาก
ใหญ่มากแล้วตัดไปภาพ
เขาเสิร์ฟตามตัว ตัวใหญ่เท่าตึกเขาเสิร์ฟเท่าตึก ตัวเล็กเท่ามดเขาก็เสิร์ฟเท่ามด
นั้น
อยากให้พี่ลองไปไหมล่ะ
ว่าจะได้ไซส์ไหนหรอ
เขาอ่างเนี่ย
และนี่คือการตะลุยกินในงาน LA Magazine Food Event นะคะกับบัตรราคา 900 เหรียญที่รวมเชฟดังๆ ร้านอาหารมิชลินสตาร์มาเป็นไงบ้างลูกโย
ถือว่าแบบดีเพราะว่ามันมีอาหารหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นไทยญี่ปุ่นนู่นนั่นนี่อิตาเลียนมาหมด
เนาะ ยันเบเกอรี่อ่ะมีหมดเลย
หลาย
คือถ้าถามว่าแพงไหมแพงแต่คุ้ม
อีเวนต์เนี้ยจะมีแค่ปีละ1ครั้งและ1วัน
แล้วแต่ละร้านน่ะจะเอาเมนูที่สุดยอดของแต่ละร้านน่ะมาวางขายให้เราชิมกัน
ใช่ แล้วบังเอิญว่าในทริปเนี้ยเราดันมาพอดี
ใช่ค่ะ
วันนี้เขาจัดแต่แรกเราคิดว่าหรือจะไม่มาเสียดายตังค์นั่นนู่นนี่แต่นั้นรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะได้แบบลองกินอ่ะเพราะถ้าให้ไปตะเวนกินตามแต่ละร้านอ่ะ
ไม่ไหว
ไม่ไป แล้วก็ได้ไอเดียที่พี่วิเขาจะได้เอาไปแข่ง MasterChef นัทว่าสิ่งที่เลิศที่สุดคืออะไรรู้ป่ะบรรยากาศ
วิวดีมาก
เออ วิวดีมาก แล้วเวลาถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปตะลุยกินใน LA เนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคอนเทนต์หน้า bye